สนับสนุนโดย อนันตรา โฮเทล รีสอร์ท สปา
วันนี้เราก็จะนำคุณผู้ชมมาสัมผัสกับเรื่องราวของกระแสความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนที่เกิดขึ้นในภูมิภาคอาเซียน ซึ่งน่าจะเป็นผลกระทบมาจากกรณีที่มีการทุ่ม คิว อี กันทั้งในระบบเศรษฐกิจสหรัฐ ในระบบเศรษฐกิจของญี่ปุ่น ในระบบเศรษฐกิจของสหภาพยุโรป แล้วก็กระทบมาที่ระบบเศรษฐกิจของเมืองไทยของอาเซียน สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร มันจะกระทบต่อเสถียรภาพความมั่นคงของอัตราแลกเปลี่ยนสกุลเงินบาทไทยอย่างไรบ้างเนี่ยนะครับ เราจะไปหาคำตอบในส่วนนี้กันครับ กับดรอมรเทพ จาวลา ผู้อำนวยการสำนักวิจัยสายบริหารความเสี่ยงธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย สวัสดีครับ ดรครับ
สวัสดีครับ
อาเซียน Currency Unit จะเป็นยังไงเมื่อเจอ คิว อี ถล่มเข้ามาทั้งสหรัฐทั้งยุโรปทั้งญี่ปุ่นนะฮะ
จริงๆถามว่าตอนนี้เรากำลังเกิดอะไรขึ้น
ครับ
เรากำลังเกิดสงครามครับ
ดรบอกสงครามเลยฮะเป็นสงครามค่าเงินเหรอฮะเป็น
ครับ ถูกต้องครับ
currency war อย่างนั้นเลยฮะ
เป็น currency war เลยครับตอนนี้เราเกิด
ครับ
currency war แล้วนะครับในภูมิภาคนี้
เออแล้ว ไอ เอ็ม เอฟ หายไปไหนอ่ะ <laughs> ยังไม่ตื่นเหรอผมถามจริง ไอ เอ็ม เอฟเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะดูแลความสงบเรียบร้อยในในตลาดอัตราแลกเปลี่ยนไม่ใช่เหรอ
จริงๆ จริงๆ ถ้าพูดถึง currency war นี้เกิดขึ้นในภูมิภาคของเรานะครับเพิ่งจะเกิดขึ้น
ครับ
แต่ว่าทั่วโลกนั้นมันเกิดมาแล้วสักพักแล้วนะครับ
อืม ครับ
มันเกิดความผันผวนของค่าเงิน
กรรมการก็ยังหลับอยู่
กรรมการก็เพราะว่าผู้เล่นหลักๆเนี่ยเข้ามาเป็นผู้เล่นเองไม่ว่าจะเป็นเงิน
<laughs> อ๋อ
ยู เอส ดอลลาร์
ครับ
สหรัฐเองจริงๆที่เขามี คิว อี หนึ่ง คิว อี สอง คิว อีสาม
เออครับ
แล้วเพิ่งจะมาหยุด คิว อี ไปเนี่ยนะครับใช้เวลาในการฟื้นตัวต่อเนื่องมาเป็นเวลางาน
อืม
เงินดอลลาร์อ่อนค่า
ครับ
ต่อเนื่อง นี่ก็คือสงครามค่าเงินที่เขาเล่นกับทั่วโลกอยู่
เออ ครับ
แต่ทั่วโลกยอมเขาเพราะว่าเขาต้องการให้สหรัฐฟื้น สหรัฐฟื้นแต่ประเทศอื่นไม่ฟื้นนะสิครับ
อ่า
ญี่ปุ่นเองเกิดภาวะเงินฝืดมาต่อเนื่องเศรษฐกิจก็ไม่ฟื้น
ครับ
ก็ต้องทำ คิว อี เข้ามา
อ่า
เงินเยนก็อ่อนค่าค่อนข้างแรง
ครับ
ตอนนี้เงินเยนอ่อนค่า ประเทศที่ส่งออกสินค้าคล้ายกับญี่ปุ่น
อืม ครับ
รอดไหมครับ
โอ้ ลำบากเลย
ลำบากเลย ประเทศที่ส่งออกสินค้าที่แข่งกับญี่ปุ่น
ครับ
อย่างเช่นเกาหลีใต้
อ่าฮะ ฮะ ก็เหนื่อย
ก็เหนื่อย เงินเงินวอนก็เลยต้องอ่อนค่า เศรษฐกิจในประเทศก็เลยชะลอเพราะว่าส่งออกไม่ได้
ครับ อื ม ครับ
นะฮะมีปัญหาการส่งออก ประเทศที่ส่งออกคล้ายกับเกาหลีใต้
เออ ครับ
ส่งออกก็ไม่ได้อีก
เออ
อย่างเช่นไต้หวันหรือแม้แต่สิงคโปร์
ครับ
เกิดอะไรขึ้นกับประเทศพวกนี้ก็ต้อง
อืมนี่ลามเข้ามาถึงอาเซียนแล้วนะ
ก็ก็ต้องปล่อยให้ค่าเงินของเขาอ่อนค่า
ครับ อ่าฮะ
สินค้าส่งออกคล้ายกับสิงคโปร์ พวกอิเล็กทรอนิกส์ระดับสูง
ครับมาเล
มาเลเซีย มาเลเซียนี่โดนสอง สองเด้งเลยนะครับ
ครับ
ทั้งสงครามค่าเงินในภูมิภาคที่ลามเข้ามาใกล้ชิด
อืม ครับ
ที่ส่งออกสินค้าไม่ค่อยได้แข่งกับสิงคโปร์ไม่ได้หรือประเทศอื่นไม่ได้
อ่า ครับ
เกิดเรื่องน้ำมันครับ
อืม
พอราคาน้ำมันลดลงหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ประเทศในภูมิภาคนี้มีมาเลเซียนะครับที่เป็นผู้ส่งออกสุทธิน้ำมัน
ครับ
แต่ว่ามาเลเซียเองโดนกระทบด้วยเพราะฉะนั้นรายได้จากรัฐบาลก็หาย
ครับ ครับ เออ
นะครับ ส่งออกสินค้าหลักของเขาก็หาย เพราะฉะนั้นเงินของเขาก็เลยอ่อนค่า
ครับ อา
ผมลองพูดตัวอย่างง่ายๆนะครับ ก่อนที่ โอเปก จะตัดสินใจไม่ลดกำลังการผลิต
ครับ
ช่วงเดือนพฤศจิกายน เงินริงกิตอยู่ที่ราว
เออ
สามจุดสอง ริงกิตต่อดอลลาร์สหรัฐ
ครับ
เงินบาทประมาณสัก สามสิบสอง บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ
ครับ
พูดง่ายๆคือ สิบ บาทต่อหนึ่งริงกิต
อา
ผ่านไปไม่กี่เดือนนะครับ
ครับ
ตอนนี้ริงกิตทะลุ สามจุดหก ริงกิตต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐ
โอ้ ครับ
เงินบาทยังอยู่ใกล้เดิมนะครับ
อื
ประมาณ สามสิบสองบาทกว่าๆ
ม ครับ
จาก สิบ ต่อหนึ่ง ตอนนี้ต่ำกว่า เก้า ต่อหนึ่งแล้ว
โอ้โฮ
มันสะท้อนว่าเรา
อย่างงี้น่าไปเที่ยวมาเลย์
น่าไปเที่ยวน่าไปซื้อสินค้า แต่สำหรับผู้ส่งออกที่แข่งสินค้าคล้ายกับมาเลเซียไหวไหมครับ
<laughs> ครับ อา แย่เลย
แย่เลยนะครับเพราะว่าส่งออกสินค้าคล้ายกัน
ครับ เออ
ก็จะแข่งกันลำบากมากขึ้น แต่ว่าตอนนี้เราจะทำอย่างไร
ครับ อื
สงครามค่าเงินกำลังเข้ามาหาเราแล้ว
ม ครับ
เรากำลังเป็นเหยื่อของสงครามค่าเงิน
อะฮะ
แบงก์ชาติจะปรับตัวยังไงครับ
เออ ก็เห็นท่าทีของคณะกรรมการนโยบายการเงินแบงก์ชาติ ก็ยังตรึงอัตราดอกเบี้ยไว้เท่าเดิม สองเปอร์เซ็นต์ ไม่ขยับไปไหน ไม่ลดดอกเบี้ย ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการส่งสัญญาณจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังไปที่แบงก์ชาติบอกว่า เฮ้ย น่าจะพิจารณาอัตราดอกเบี้ยสักหน่อยดีไหม ชาวบ้านเนี่ยเขาลดกันหมดแล้ว ค่าเงินเขาอ่อนแล้ว เงินบาทเรายังแข็งปึงปังอยู่เลย
เพราะอะไร เพราะว่าลดดอกเบี้ยก็คือการลดความน่าสนใจของสินทรัพย์ไทย
ครับ
ถูกไหมครับเงินต่างชาติจะไหลเข้ามาไหมก็ไม่อยาก
อืม
เพราะว่าได้มาผลตอบแทนก็ไม่สูง
เออ ครับ
เงินที่ลงทุนอยู่แล้วก็อยากจะเอาออกไปลงทุนประเทศอื่น
อืมครับ
ก็น่าจะเกิดเงินไหลออกให้บาทอ่อนค่า
อา
แต่ถามว่าทำแบบนั้นแล้วได้คุ้มเสียไหมนะครับ
ช่วยไหม แล้วมันคุ้มกันไหม
แต่คุ้มไหมเพราะว่าดอกเบี้ยบ้านเราถือว่าต่ำที่สุดในอาเซียน
อ๋อครับ
ถ้าไม่นับสิงคโปร์นะครับ
อ๋อเราต่ำที่สุดในอาเซียน
แต่ว่า เราเรียกว่าต่ำมากนะครับ
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์ และบ้านเราในแบงก์ชาติไม่เคยลดดอกเบี้ยต่ำกว่า
อืม
หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เพราะฉะนั้นมันเหลือช่องว่างในการลดอีกแค่
อืม
ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
อื
ถ้าเกิดวิกฤตในตลาดโลกหรือวิกฤตในประเทศขึ้นมา
ม ครับ
ไม่พอนะครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้นดรเห็นว่าควรจะเผื่อช่องว่างเอาไว้เพื่อรับวิกฤตที่ไม่รู้จะเกิดหรือไม่เกิด
ถูกต้องครับ
อ่า อย่าไปลดมันอ่ะดีแล้ว
ครับ เพราะว่าตอนนี้เรากลัวว่าจะเกิดภาวะฟองสบู่ในประเทศด้วยซ้ำแล้วไม่เกิดวินัยในการออม
ครับ เออ
ถามว่าจะแก้ให้บาทอ่อนต้องเกาให้ถูกจุดจริงๆแล้ววิธีการไม่ได้ยากนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าก็คือการให้นักลงทุนไทยไปลงทุนในต่างประเทศ
อ๋อ
ก็คือไปลงทุนในภูมิภาค
ครับในภูมิภาคอาเซียนนี่แหละ
นะฮะ ถ้ากลุ่ม ซี แอล เอ็ม วีค่าแรงเขาก็ต่ำ
อ่าฮะ ก็คือกัมพูชา ลาว พม่า
เมียนมาแล้วก็ถูกต้องครับซึ่งถ้าเกิดว่าไปลงทุนในกลุ่มประเทศพวกนี้
แล้วก็เวียดนาม อ่าฮะ
ค่าแรงเขาก็ถูก
ครับ
ตลาดในประเทศก็กำลังเติบโตได้ดี
อ๋อ
เศรษฐกิจพวกนี้เติบโตได้ปีนึงค่อนข้างเด่นนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราไปลงทุนตั้งฐานการผลิตในกลุ่มนี้
ครับ
ผมมองว่าน่าจะเป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนไทยด้วยซ้ำ
เออ
เพราะฉะนั้นการที่เกิดเงินไหลออก
อ๋อ ครับ
บาทก็จะอ่อนค่าด้วย
โดยปริยาย
แล้วเราได้ประโยชน์นะครับผลกำไรต่างๆก็ส่งกลับมาให้บริษัทแม่ในเมืองไทยเพราะฉะนั้นถามว่ามันก็ได้ประโยชน์ด้วย
อ่าฮะ ครับอืม
แล้วก็ช่วยผู้ส่งออกด้วยเช่นกัน
ครับ อ้าว แล้วผู้ส่งออกที่ยังมีฐานการผลิตอยู่ในประเทศไทย ค่าเงินบาทแข็งๆแบบนี้เนี่ย เขาจะไปสู้ใครได้
ผมอยากจะเรียนตรงๆนะครับว่าต่อให้บาทอ่อน
ครับ
นะครับซึ่งเรามองว่าปลายปีน่าจะอยู่ราวสัก สามสิบสี่ บาทได้ เพราะว่าเราไม่ค่อยนำเข้าเพราะราคาน้ำมันมันลดลง
อืม ครับ
บาทก็เลยไม่ค่อยอ่อนค่ามากนักเทียบกับภูมิภาค
เออ
แต่ถ้าเรามองต่อไปนะครับว่าถ้าเกิดสหรัฐขึ้นดอกเบี้ยขึ้นมาเกิดกระแสเงินไหลออก
ครับ
เกิดว่าบาทอ่อนขึ้นมา
อืม
ถามว่าเราส่งออกได้ดีไหม
ครับ
มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างครับ
อ๋อ
เราส่งออกสินค้าอย่างเช่นยางพารา
ครับ
ถามว่าบาทอ่อนแค่ไหนตลาดโลกความต้องการเขาก็น้อย
อืม คนซื้ออิ่มแล้วอะ
อิ่มแล้วและสต็อกค่อนข้างสูงนะครับ
อะฮะครับ
เพราะฉะนั้นราคามันคงไม่ได้ปรับตัวสูงมาก
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นการส่งออกก็เลยก็เลยไม่ค่อยเด่น
อืม
อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ส่วนประกอบ
ครับ
เราส่งออกได้ดีนะครับ hard disk drive เราส่งออกได้ดีแต่ถามว่าตลาดโลกเขาเปลี่ยนความต้องการนะครับเขาไปใช้สมาร์ทโฟน
อา ครับ อ๋อ สมาร์ตโฟนแท็บเล็ต
ไปใช้แท็บเล็ต
อืม
เราผลิตไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าต่อให้ตลาดโลกเขาฟื้น
อืม
เรายังผลิตไม่ได้มีการปรับโครงสร้างการส่งออกของเรา
อืม ครับ
เทคโนโลยีเรายังไม่สูง การลงทุนเรายังไม่เกิด
อือฮึ
เพราะฉะนั้นถามว่าการส่งออกของเราเลยมีปัญหาเชิงโครงสร้าง
อืม
ตรงนั้นเราก็เลยมองว่าค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันสำหรับผู้ส่งออกปีนี้
ครับผม เอาละครับ ขอบคุณมากมากเลยครับดรครับ
ครับสวัสดีครับ
การสู้กับสงครามอัตราแลกเปลี่ยนณขณะนี้สิ่งที่ธนาคารแห่งประเทศไทยทำอยู่ดีแล้วนะครับ ไม่ต้องไปลดดอกเบี้ย แต่สิ่งที่รัฐบาลไทยจะต้องขยับให้มากก็คือรณรงค์ให้มีการปรับโครงสร้างรายการสินค้าส่งออก ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดที่เป็นผู้นำเข้าสินค้าจากประเทศไทย และเหนือสิ่งอื่นใดครับ ใช้จังหวะเวลานี้ในการเคลื่อนย้ายการลงทุนของนักลงทุนไทยเข้าไปปักหลักในประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนของเรา ก็จะช่วยทำให้ค่าเงินบาทอ่อนตัวลงได้โดยปริยายครับ ทั้งหมดนั้นก็คือเรื่องราวของวิเคราะห์เจาะโลกสำหรับสัปดาห์นี้ครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ